ก็โอเคถ้าจะผม Pro AllGame นี่ครับนี่จะมารีวิวร้านที่ชื่อว่าโอเคช็อปนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวร้านแบบเป็นทางการนิดนึงจากที่เราแบบมีสปอนเซอร์เข้ามาก็จริงแต่ว่าเราแบบยังไม่ได้รีวิวอะไรเยอะขนาดนั้นเขามานี่ครับคลิปนี้มีอย่างนี้อันนี้นี่ผมก็อย่างนี้ใช่ไหมล่ะผมไม่ได้ทำสุดให้ดูนะครับนี่นะฟังนะฟังนะทุกคนนะนี่ครับถ้าจะเคลม ID มีหลักฐานพร้อมนะครับผมก็คือการอัดคลิปนะครับผมอัดคลิปตั้งแต่กดซื้อถึงกดเข้านะผมก็คือกดซื้อเสร็จปุ๊บ หยุดคลิปแล้วก็ไปอัดคลิปตอนที่ใส่รหัสถ้าใส่ไม่ได้ก็เคลม ID กับร้านเขานะผม โอเคครับ ID ที่ทั้งหมดโอเค ยังมีนะโอเคนะโอเค มาครับมาฟังดีนะผม ID ไม่หมดประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมีอีกนะเดี๋ยวค่อยพออีกทีนึงโอเค มาครับเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการสมัครดีกว่านะ สำหรับคนที่แบบสมัครใหม่นะผมก็กดสมัครบัญชีนี้เลยแต่ผมมีอยู่แล้วนะอันนี้ผมมีนะผมขอสมัครขอใส่แบบต้นหับนะ โอเคครับได้แล้วผมโอเค ครับเมื่อเราได้แล้วนะครับผมมาครับเราจะสอนวิธีการเติมเงินกันดีกว่าผมในการด้วยการใช้ True Money Wallet แบบอังเปาทำยังไงว่ากูลืมเอาหยอกหยอกหยอกโอเคครับธนาคารก็มีแต่ธนาคารนี้ แนะนำว่าให้ใช้ให้แบบ คุยกับร้านดีกว่านะว่าเนี่ยผมเขาอยากโอนธนาคารให้ไปทักเพจเขานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปที่ True Money เลยดีกว่าผมไปเจอกันครับ ไม่อยู่ถึงกูอะเงินใน wallet ผมไม่อยู่ถึง เฮ้ยเงินใน wallet ผมไม่อยู่100 กว่าบาทนะครับผมมาครับนี่ส่งซองอ่างเปากดที่ซองกดซองอ่างเปานะผมยอดเงินที่จะใส่ไปผมใส่หมด29 บาทผมสุ่มจำนวนเงินนะผมแล้วแต่คนจะสุ่มนะสุ่มจำนวนเงินก็ได้ครับโอเค ผมขอหนึ่งแล้วกันนะโอเคเมื่อเรากดเข้าไปนะผม กดยืนยันนะครับผมโอเคนะ กดคัดลอกลิงก์นะครับผมแล้วเราก็กดเข้าไปใน ID เราต่อเหมือนเดิมนะผมนี่นะเข้ามาแล้วนะผมก็อย่าลืมกดตัวนี้ผม ใช้อะไรทุยอะไรนะครับโอเค นะครับกดใส่ซองเปล่านะครับบอกทำกดเติมเงินนะครับกดสักครู่ผมเรียบร้อยครับผมเงินเข้าแล้วครับผม29 บาทนะผม <laughs> พูดเร็วไปปะวะขอโทษแล้วกันนะรู้สึก ตื่นเต้นนิดนึงนะไม่ได้มาอัดคลิปนานนะก็อาจจะมีลนหน่อย นะครับไปช่วยดูว่าเงินเข้าไหมนี่ครับนี่29 พอยผมใช้เข้าแล้วนะผมโอเคครับเราจะมาสุ่มเรามาซื้อ ID แต่ว่าผมจะได้ ID หรือไม่นะผมคลิปนี้ฟังผมดีๆมีแจก ID แน่นอน ID ที่ผมซื้อไปนี่นะครับผมผมจะกดซื้อเลยนะผมโอเคนะครับกดซื้อ1 ID ครับผมมีแจกนะผมสำหรับใครที่ดูทาง TikTok นะผมอย่าลืมนะผมมาติดตามช่อง Pro AllGame เร็วนี้นะผมโอเครหัสผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะผมโอเคครับอยากได้ ID Pro AllGame ผมเดี๋ยวเราไปเข้ารหัสกันเลยครับผมไป โอเคครับตอนนี้เราเข้า ID มาได้แล้วสินะผมโอเคนะ โอเคได้แหละ <laughs> โอเคนะผม ID นี้ผมไม่รู้ว่ามีของอะไรบ้างนะอันนี้เขามีอะไรบ้างมีทูชิตะเชียวแล้วก็ยามะใช่ไหมจำไม่ผิดนะผมโอเคมา กด มาครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไงไปดู โอเคผมเราเข้าแล้วเราจะมาดูซิว่า ID นี้มีของอะไรบ้างนะผมโอเคเข้ามาครับผมขอจะปิดไมค์เฮ้ยพระมา เฮ้ย กระตุกนะ โอเคครับเงินมีหมด1 ล้านนะครับผมโอเคเงินก็ถือว่า เยอะนะมันก็ไม่เยอะหรอกครับผมเงินม่วงเนี่ยสำคัญเลย10 10 13 10 หมื่นหนึ่งอันนี้เหมือนเขายังปั้นไม่สุดนะเราส่งแหละนี่ไง แต่พระตื่นกระตุกจริงอันนี้แบ็กมาน่าจะตื่นนะครับผมครับเดี๋ยวผมไปดู เหมือนนี่คือเหมือนคุ้นๆนะ หยอกหยอกหยอกแม็กมาจะตื่นครบหรือไม่ครับแม็กมาตื่นครบจะมีทั้งหมด5 skill นะครับผม5หรือ6วะ5ใช่ไหมน่าตื่นจะ5 skill นะโอเคมา ตื่นครบนะตื่นครบนะทำเล่นไปตื่นครบนะแล้วที่สำคัญมันรู้ของว่าอันนี้ผมรู้สึกได้ นี่ได้ทุชิตะมา <coughs> อันนี้ผมได้ทุชิตะมานะอันนี้นะนี่ เลยมาผมดูของอะไรที่พอแล้วบ้างเอ่ย ผ้าคลุมสีเขียวนะสีแดงไม่มีนะผมโอเค ผลนี่ก็ถือว่ายังโอเคนะมีประตูยังได้เล่นอยู่นะผมโอเคยังไม่ได้โอเวอร์นะการนะเพราะเป็นดีไก่ตัน29บาทนะผมยังไม่แบบอะไรนะไอ้นี่แรกๆก็มีแต่ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> แต่เพียงนั้นก็จริงเดี๋ยวก็ต้องเก็บเติมมาส่งผลโชว์เลยมาไหนก็มาแล้ว ให้ผู้เล่นดีใจหน่อยเขาจะได้ไปนี่เอาไปเลยสปริงเอามาทำชี้อะไร <laughs> เอามาทำไปก่อน สำหรับใครที่แบบว่าอยากมีไอดีเล่นนะ อยากมีไอดีเล่นแบบพี่ครับผมอยากลองเล่นเนี้ยมันผมไม่เคยมี อะไรวะคือผมอยากมีไอดีเล่นบ้างไม่เคยมีนักแฟนอยู่2อันนะทำเล่นไป แล้วที่ครับผมอยากเอามีไอดีไปเล่นบ้างผมไม่ค่อยมีไอดีเล่นเลยอยากลองเล่นเกม Blox Fruits อยู่แต่จากเวลตันไม่ได้ทำอะไรเลย ไอดีนี้ผมแจกฟรีนะผมจะแจกฟรีให้คนดูนะผมโอเคใครที่ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องเอานะผมไม่ได้ว่าอันนี้ ใครอยากได้มาครับผม หมัดมีทั้งหมด3-5หมัดนะผมแต่ผมว่าน่าจะมี5หมัดกับทุกไอดีแหละ โอเคนะผมไฮคิจะเป็นไฮคิสายสีรุ้งนะทำเล่นไปนะปกติไก่ตันจะหาคิสีรุ้งจะไม่ค่อยมี หรือมีวะ น่าจะมีนะน่าจะมีอยู่โอเคครับจะมีนี่ครับผมนะ คือพระนี่ไม่น่ากลัวว่ะแม่งมันไล่ฆ่ากู โอเคนะครับผม ทุชิตะมันจะบิดมันวาร์ปได้ปะวะ วาร์ปได้ปะ โอเคใช่ไหมมันจำวาร์ปไปได้ โอ้ยกระตุกโอเคครับก็จบพิกเทเท่านี้แล้วก็แล้วกันนะครับสำหรับใครอยากได้ไอดีนะผมหลังไมค์เจอครับผม เอ้ยหลังไมค์ไม่ผิด YouTube เจอกันผมสวัสดีครับผม